ทุจริตลำไยยิ่งขุดยิ่งโผล่ล่าสุดพบสวมสิทธิ์ลย1ยกหมู่บ้าน มีรายชื่อเป็นเกษตรกร ไม่มีพื้นที่ปลูก แต่กลับมียอดขายรายละเกือบ 300,000 บาท ชาวบ้านแจงได้ค่าเซ็นชื่อบ้านละ 1,500 บาท ปัญหาสังคมเมืองยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคดีทางเพศ ส่วนการค้าประเวณีมีวิธีการที่ซับซ้อนมากขึ้น กองบัญชาการตำรวจนครบาลคาดโทษตำรวจจราจรตุ้ยนุ้ยรอบเอวเกิน 40 นิ้วลดหุ่นด่วน 6 เดือน หากลดไม่ได้ย้ายไปทำงานธุรการทันที สวัสดีค่ะ นี่คือข่าวภาคค่ำ iTV ประจำวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2548 นะคะ การรายงานข่าวทุจริต